คุณจำสูตรนี้ไว้อีกสูตรหนึ่งนะคะตัวเอง น้ำเกลือเอาไว้ชุบกล้วยปิ้งหรือข้าวโพดปิ้ง คือขอบอกเลยว่าอร่อยมาก ได้สูตรมาจากคนที่เขาทำขายจริงๆ และเอามาแจกสูตร วันนี้ได้กล้วยน้ำน้ำว้ามาสวยมากๆตัวเอง เราจะปอกเปลือกและหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เข้าอบหม้ออบลมร้อนนะคะทุกทุกคน ตั้งที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาซีประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ระหว่างเรารอกล้วยสุกเรามาทำน้ำเกลือกันก่อน ใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือเม็ด เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำผึ้ง ยี่สิบสอง กรัมนะคะ น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเกลือละลาย แล้วก็เดือดปุดๆแบบนี้ พักไว้ก่อนเน้นย้ำว่าต้องเป็นเกลือเม็ดนะตัวเอง กล้วยเราอบมาได้ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็มากลับให้เขาเหลืองทั้งสองด้าน แล้วก็อบต่อจนสุกทั้งสองด้านเลยนะคะทุกคน ระหว่างเรารอกล้วย เรามาทำส่วนของน้ำกะทิกันก่อนค่ะ ใบเตย สาม ใบ น้ำตาลมะพร้าว เจ็ดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็กะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เอาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ คนจนกระทั่งน้ำตาลละลาย แล้วก็ใบเตยสุกส่งกลิ่นหอม ตอนนี้คือหอมมากเลย พอเขาเดือดแบบนี้ก็ปิดเตาพักไว้ก่อน ทีนี้กล้วยของเราได้ที่แล้วค่ะ เราก็เอาบางส่วนมานะคะ ทุบให้เขาแบนๆแบบนี้เลย เป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ เอาไปราดกะทิได้เลยค่ะ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าหอมมากๆ เผื่อนะคะ บางคนชอบชุบน้ำเกลือ บางคนชอบราดกะทิก็ทำเผื่อให้ลูกค้าไป ทีนี้เราจะแบ่งน้ำเกลือมาประมาณเนี่ยครึ่งถ้วยตัวเอง แล้วก็เอาน้ำกะทิอะค่ะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเกลือของเราจะแบบว่าหวานเค็มมันอะและเอากล้วยที่เหลือมาชุบเลยค่ะ เอามาชุบทั้งหมดเลยนะตัวเอง พอชุบน้ำเกลือเสร็จปุ๊บ แล้วเอาไปอบต่อนะ เพื่อให้น้ำเกลือเขาแห้งแค่นี้ตัวเอง ยิ่งอบแห้งน้ำเกลือจะซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยดี แล้วมันกรอบมันหอมอร่อยลงตัวสุดๆตัวเอง ไม่เคยกินน้ำเกลือที่ไหนอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าเขาเขาทำขายจริงๆ แล้วเขามาแบ่งปันสูตรซึ่งน่ารักมาก แล้วกุ้งก็จำไม่ได้ด้วยว่าชื่อช่องเขาชื่อช่องอะไรจะให้เครดิตเขาทุกคนเนี่ยอบต่อนะคะ ให้เขาแห้งใช้เวลาไม่นานหรอกตัวเอง สี่ห้า นาทีแค่นั้นแหละ ทำตามใจลูกค้าเลยนะคะ ใครชอบราดกะทิก็อร่อยไม่แพ้กัน ใครชอบจุ่มน้ำเกลือก็โคตรอร่อย กินไปหลายเลยค่ะวันนี้ ลองทำกันดูนะคะ